เคยทะเลาะกันในเรื่องของวิธีการเลี้ยงลูกไหมคะ
ไม่เลยครับ ไม่เหลือครับ <laughs> ไม่เหลือพี่
แต่ว่าหนักหนักอยู่
มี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 บ้างมีบ้าง
มีบ้างค่ะมีบ้าง
ทำไมอ่ะ
มีบ้าง
แค่ขัดขัดกันบ้างค่ะ
มันแต่ละคนต่างแนวยังไงฮะเช่น
พี่โก้ก็เลยจะเป็นคนมีระเบียบอย่างเช่นอะรองเท้าเวลาถอดปุ๊บก็ต้องชิดคู่หัวหันออกเตรียมพร้อมจะวิ่งอะไร
อ่า
อ๋อ
อย่างเงี้ยคือทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะคะแต่เด็กผู้ชายเขาก็มีบ้างที่เขาจะมีแบบว่า
ค่ะ
หลุดหลุดรั่วรั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ป้าเขาก็จะแบบเออเนี่ย ต้องอย่างนี้นะลูกต้องอย่างนั้นนะลูกจอยก็จะแบบเอาหน้าป้าเล็กน้อยเอง
สายชิวสายชิว
สายชิวค่ะหนูว่าปล่อยผ่านก็หนูเป็นอย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เอ้าแล้วจะตึงเครียดกันทำไม
เอาทะเลาะกันไหมทะเลาะกันไหมถึงถึงขั้นถึงขั้นทะเลาะกันไหม
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แค่เสียงดังค่ะคือพี่โก้เป็นคนพูดเบาบุคลิกจอยเนี่ยเป็นคนพูดดัง
ค่ะ
อืม
นะคะดังแล้วก็ชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคนเขาไม่รู้เขาคงจะนึกว่าทะเลาะกันแต่เพราะว่าเขาได้ยินแต่เสียงจอยอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เป็นคนเงียบ
เพราะเสียงพี่โก้แทบไม่มีเลยอะค่ะค่ะนั่นนะคะลูกๆก็ถึงจะแบบโอ้ยชอบคุยกับป้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่จะซักผ้าค่ะมันก็จะพี่โก้จะบอกป้าเครื่องซักผ้า
อืมอืม
ไม่
มีไว้เนี่ยใช้เครื่องซักผ้านะป้าเขาบอกว่าจ้าเขาจะจ้าไว้ก่อนนะคะแต่พอเอาเข้าจริงแล้วว่าเขาก็จะเอาผ้าขาวอะค่ะ แยกในหนึ่งกะละมังแช่น้ำก่อนแช่น้ำเปล่าก่อนนะพี่อ่านพี่ฉอดพี่พี่พี่อ้อยค่ะแช่น้ำเปล่าก่อนนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็ซักคราบเหงื่อทิ
ซักคราบเหงื่อทิ้งก่อน ฝุ่นทิ้งก่อน
อู้ละเอียดมากจริงๆค่ะหลังจากนั้น
้ง ค่ะนะคะผ้าสีคือผ้าสีผ้าขาวคือผ้าขาวแต่จะซักเหงื่อแช่น้ำเปล่าๆไม่มีไม่มี
อ่าอ่าอ่า อ่า
โดยใช้มือลงไปขยี้เลย
ค่ะแช่แช่แล้วก็ขยี้ก่อนหนึ่งอันนี้คือเทน้ำซักเหงื่อซักคราบไคล
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็เทปุ๊บใส่แฟบทีนี้แฟบแล้วค่ะลง
ลงเครื่องลงเครื่อง
อ่า
อ่าลงแฟบแล้วค่ะพอลง
ลงเครื่อง
ค่ะ
ลงแล้วก็ค่อยลงเครื่องปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็
อ่า
จะดึงมันออกมาค่ะพอมันปั่นเสร็จแล้วดึงออกมาแล้วก็มาซักมือน้ำเปล่าอีกสองกะละมัง
อีกหนึ่งครั้ง
น้ำเปล่าทิ้ง
ค่ะหนูก็เลยบอก
อ๋อ
เมื่อไหร่เสร็จเนี่ย
ป้าใช่ <laughs> แล้วป้าทำไมป้าไม่ทีเดียวเลยจะ
<laughs>
อ่า
ก็บอกพี่โก้ทำไมไม่ทีเดียวเลยล่ะคะป้าทำไมไม่ซักทีเดียวหนูเราเอาแค่ให้เขาปั่นเนี่ยให้มันโอเคแค่นั้นพอให้ไอ้สีดำๆอะไรเงี้ยแต่ที่เหลือเราก็ต้องมาซักให้มันสะอาดเช็คดูอีกทีนึงแล้วถ้าใช้เครื่องปั่นเนี่ยบางทีแฟบมันก็ไปอยู่กับผ้าใช่ไหมมันเกาะเดี๋ยวพวกหนูจะคันเดี๋ยวลูกจะแพ้เขาก็
อ่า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 ค่ะ ค่ะ เกาะอยู่ อื ม
มาไล่ซักอย่างเงี้ยค่ะผ้าอ้อมลูกตั้งแต่หนูคลอดลูกเขาบอกว่าพอหนูคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยจากคนที่เขาเขาไม่เคยอุ้มเด็กเล็กเลยนะคะเขาเขาอุ้มลูกอาบน้ำตั้งแต่ลูกออกมาได้สามวันเลยดีกว่าค่ะตอนตอนที่
ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลเขาก็ไป
ดูหมอ
อยู่กับหนูตลอดเข้าห้องผ่าคลอดอยู่ด้วยกันตลอดจนคลอดออกมาเขาก็อยู่กับหนูตลอด
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอกลับมาบ้านเขาก็เป็นคนซักเสื้อผ้าของลูกหมดทุกอย่างคือหนูไม่ต้องทำอะไรเลยเขาบอกว่าหนูมีหน้าที่ให้นมลูกหนูนมให้เพราะว่าหนูเก้าเดือนหนูอุ้มมาหนูหนู
อืม โอ
หนูหนั้กมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูรับผิดชอบตรงนี้มาเยอะแล้วเขาก็เลยจัดการทุกอย่างแล้วก็พอหนูกินให้ลูก
ค่ะ
ดื่มนมเสร็จปุ๊บป้าเขาก็จะถ่ายละครหรือไปทำงานอะไรกลับมาดึกดึกดื่นอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องกลับมานั่งลูบหลังลูกให้ลูกเลอก่อนค่ะค่ะ
ลูกๆตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สิบเจ็ดกับสิบเก้าครับพี่
อู้โตมาก
กำลังวัยรุ่นเลยอะ
ครับครับครับ
กำลังวัยรุ่นเลย
ค่ะ
ครับผม
รู้สึกว่าเป็นเป็นคุณพ่อคุณแม่วัยรุ่นที่เลี้ยงยากเหมือนที่คนอื่นเขาบ่นไหมคะว่าโอ้โหตอนนี้พอลูกๆเข้าสู่วัยรุ่นปั๊บหนึ่งเลี้ยงยากจังเลย
ยากยากกว่ารุ่นผมอะถ้าผมเปรียบเทียบแต่เราไม่อยากเปรียบเทียบไงพี่
ก็ ใช่
ค่ะค่ะ
แต่บางครั้งบางข้อมันก็ต้องมาคลิกกันนิดนึงอะ
อ่าอ่าค่ะ
ยากยากตรงที่เรา จะคุยกับเขาให้เข้าใจยังไงจะดึงใจเขาแบบยังไงอะเพราะว่าพอมันมีโซเชียลมาเนี่ยทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยอย่างรุ่นเราสมัยก่อนจะหา
อืม
อ่า
ข้อมูลเราก็ต้องไป ที่ไหนนะ
ห้องสมุดกันไป
ห้องสมุดหอสมุดแห่งชาติหรือจะไปสถานที่ที่เราก็ต้องเจาะไปที่สถานที่นั้นเลยเพื่อหาข้อมูลใช่ไหมไอ้เดี๋ยวนี้มันคลิกมาปั๊บ
ค่ะ ค่ะค่ะ แป๊บเดียว
ไปละ มันมีนอกเหนือกว่านั้นยังไงพี่
ใช่
หนึ่งตรงนะแล้วเนี่ยผมจะเวลาคุยผมว่าเหมือนชักแม่น้ำทั้งห้ารุ่นผมเนี่ย
อืมค่ะ
พอท่านถามเอ้า ไปทำอะไรมาทำไมของเขาเสียหายอะไรขนาดนั้นเธอต้องรับผิดชอบนะเธออาจจะปั๊บปั๊บปั๊บรุ่นผมนะฮะต้องไม้หวายไม้แขวนเสื้ออะไรก็ว่ากันไปที่เขามีแต่รุ่นนี้เราต้องเอาไปทำอะไรมาในในคุยขออธิบายให้ป้าฟังหน่อยสิ
ค่ะ เล่าสิ อืม
มันเลยเป็นการที่เขาไม่อยากจะมีอะไรเขาก็อยากจะเล่าให้เราฟังตั้งแต่นั้นมาเขาก็ตั้งแต่เล็กอ่ะเขาก็จะกลับมาจากเรียนก็จะมีเล่าไอ้นู่นเล่าไอ้นี่ฟัง
อืม อืม
จนมันเป็นความรู้สึกว่าเอ้ยเราถามอะไรเขาก็อยากจะเล่าให้ฟัง
โชคดีอีกค่ะคือที่บ้านเอกมัยอะค่ะที่บ้านก็จะเป็นเขาไม่ไม่เคยให้ไม่เคยสอนแบบว่าเหมือนแบบ
เขาเรียกว่าไม่เคยชี้โพงให้กระรอก
อ่าไม่ชี้โพงว่าตั้งแต่
ในสมัยก่อนเราจะเจอผู้ใหญ่ถามกันนะ
อ่า
อืม
มีแฟนยังไอ้หนุ่มมีแฟนยัง
ค่ะ
เออ
นะเนี่ย
ตั้ง
เออเนอะเนอะ
คำเนี้ยคำเนี้
ค่ะแล้วก็เด็ก
เออเราชอบถามเนาะ
ยคำเนี้ยอ่าหรือว่า
ตั้งแต่เบบีเงี้ยพอไปเรียนอนุบาลพอกลับมาหนูมีแฟนยังลูกอะไรใช่ไหมคะที่จะได้ยิน
อ่า คือประโยคอื่นเรื่องอื่นไม่ถามนะพี่
แต่ว่าคุณย่า
เออจริงว่ะ
เออก็จริงนะ
ขอ
จริงจริงจริง
คุณย่าบอกว่าไม่ขอพูดคำนี้อย่าไปชี้โพงว่าถ้าเด็กไปเรียนก็บอกว่าเป็นไงลูกไปเรียนเล่นกับเพื่อนสนุกไหมเอาแค่นี้
อืม อืม
เออเนาะ
แต่อย่าไปต่อยอดว่า
จริง ใช่ค่ะ
มีแฟนยังแอบว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปชี้อะไรเลย
มันจะรู้สึกเหมือนกับว่าอ้าวเหรอต้องมีเหรอ
ต้องหรือเปล่า
ค่ะ
เอออุ๊ย
อืม
ก็
ฉันจะต้องไม่ถามอีกละ
ก็ไม่ถามไม่อะไร
เฮ้ยถามอยู่
ฉันต้องไม่ถาม
เลย
เปล่าคะ
ฉันต้องไม่พูดแล้วถ้าใคร
ครับ
พี่พี่อ่านจริงๆค่ะแล้วก็จะ
ถามลูกผมเรื่องนี้ผมจะโกรธด้วยนะ
<laughs>
ห้ามแล้วนะห้ามห้ามห่วงห่วงลูกห่วงลูก
แต่แต่จอยไม่ได้ห้ามใครแต่จอยไม่ได้ห้ามใครจอยหมายถึงว่า
โอ้โห
ใครมันเป็นปกติที่ว่าผู้ใหญ่เอ็นดูเราก็จะถามแบบนี้แต่บังเอิญว่าแค่ครอบครัวของของเราเท่านั้นเองที่ไม่เคยถามเรื่องตรงนี้ก็เลยจะบอกให้แค่ว่าเออให้เป็นเพื่อนไปก่อนแล้วก็ให้มีความรับผิดชอบทำงานก่อนอะไรก่อนแม่คิดว่ามันจะโป่งแล้วจะเหมือนกับป้ากับแม่เนี่ยทำงานไปด้วยนะลูกเป็นแฟนกันด้วย
ค่ะค่ะ อืม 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 อืม
ค่ะมันไม่เสียเลยลูก
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าหนูเรียนไปด้วยแล้วมีแฟนไปด้วยถ้าถ้าถ้ารักดีพากันไปก็จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าพากันไป เกมะเหลเกเรก็อนาคตเราก็หายกันไปทั้งคู่เลยนะลูก
อืม
ครับ
ดังนั้นใจเย็นๆค่ะก็บอกเขาแค่นั้นเองเขาก็เขาก็ไม่รีบร้อนเลยนะคะ
อืม
อืม
ครับอ่ะลองมาฟัง
ค่ะ
ลูกๆพูดถึงพ่อพ่อแม่แม่บ้างดีกว่า
พ่อดุกว่าเรียกว่า พ่อแบบดุในแบบมีคำอธิบายที่แบบมัน ชวนน่าฟังแล้วมันแบบมีเหตุผล แต่แม่ก็แม่ก็ดุแบบแต่แม่จะเป็นการอธิบายที่แบบเขาพูดด้วยความเป็นห่วงเขาแต่เขาวนหลายรอบอาจจะทำให้เราหงุดหงิด
อ่า เหมือนน้องเลยครับเพราะว่าเขาจะใช้เหตุผลในการดุอะไรอย่างนี้แต่เป็นน้ำเสียงที่ค่อนข้างน่าฟังแม่เขาค่อนข้างจะใช้เสียงหน่อยครับ
พ่อสอนในเรื่องความรักอย่างไรบ้าง
อืม มีความเป็นสุภาพบุรุษครับ
ให้เกียรติอ่าเป็นผู้นำอะไรอย่างนี้ครับผม
ความรักของพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ดีกับเราอย่างไรบ้าง
อ่า มั่นคง ยั่งยืนนะครับก็ง่ายๆเลยว่ารักทรหดครับ
รู้จักอดทนครับ แบบพึ่งพากันและกันครับเชื่อใจกันรักพ่อแม่มากครับ อยากให้อยู่ดูแลพวกเราไปนานๆนะ
นั่นแหละครับส่วนหน้าที่อะไรการงานอะไรต่อจากนี้เดี๋ยว ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพวกเราครับไม่ต้องห่วง ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวแต่ว่าถ้าบอกว่านี่คือเด็ก สิบเจ็ด กับเด็ก สิบเก้าในปี
ค่ะค่ะ
สองพันยี่สิบห้า ถ้าผมดูด้วยสายตา ผมว่าเขาดูเป็นเด็กเรียบร้อยนะ
ตามนั้นนะ
มัน แหมผมอยากคนมันต้องพูดเป็นบางเรื่องเลยพี่เนอะ
เออ
แต่เขาจะบุคลิกเขาก็เป็นอย่างนี้
แต่ว่าโดย โดยโดยรวมๆประมาณ
อ๋ออ๋อค่ะ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่าเขาเป็นคนที่เรียบร้อยนิดนึงเขาสังคมอะไรผมก็จะพยายามประมาณปรามปรามเขาไว้เพื่อนของเขาเลยเด็กรุ่นเนี้ยโอ้ยห้าวทั้งนั้นแหละพี่
อืม
ใช่เด็ก
จริงๆ
ใช่
เดี๋ยวนี้
ห้าวทั้งนั้น
ใช่
บางที
ค่ะ
ครับแสดง present ออกมาเต็มใช่ครับเราก็เลยจะบอกว่าเออบางครั้งอ่ะเราก็ไม่ต้อง
เขาเขาเห็นอะไรเยอะอ่ะ
present ขนาดนั้นเอาแค่พอประมาณลูกในกลุ่มหนูก็พอประมาณหนูจะไปเดินเด่นกว่าคนอื่นมันก็ไม่เหมาะถ้าหนูอยากจะโชว์หนูไปบนเวทีดีกว่าไหม
อ่าค่ะ
พี่ก็จะปั๊มปั๊มเขาไว้อย่างนั้น
ให้มันเป็นที่ไปเลย
ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะค่ะมาถึงวันนี้ใช้ชีวิตคู่กันมาสามสิบกว่าปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรอยากบอกกันและกันบ้าง
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ดูแล
ครับ ก็ก็จริงๆแล้วผมไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนดีนะพี่ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าประเสริฐเลิศอะไรขนาดนั้นแต่
ปุยนี่ก็ดีแล้วค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าผมทำไปทุกอย่างอ่ะ มันเป็นหน้าที่ ของเรา ที่เอาคนคนหนึ่งเข้ามาดำเนินชีวิตด้วยนะ ถึงผมจะทำได้ดีไม่มากแต่ผมก็พยายามตบตบครอบครัวเขาให้ happy ตบตบลูกๆเรา happy ตบตบบ้านเรา happy เพราะทุกอย่าง สองครอบครัวจะมาจอยกันเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมครับตอนแรกๆก็อาจจะไม่ตอบรับผมก็ได้พ่อเขาโอ้อย่างเข้มเลยพี่ชายเขาอย่างเข้มเลยพี่มาจะรอดไหมวะเนี่ยมาวันนี้ไปไปเมืองกาญจะรอดกลับไปกรุงเทพไหมวะเนี่ยอะไรแกผมยังนั่งขำตัวเองนะเราก็ ทำตัวเอง ให้ดีที่สุดณเวลานั้นดีกว่า
ก็จะบอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ขอบคุณที่รักจอยรักลูกๆเสียสละทุกๆเรื่อง
ครับ
อยากให้ป้าดูแลสุขภาพให้ดี
ครับครับขอบคุณครับ
อยู่กันไปนานๆเนาะ
ได้ได้ได้
อยู่กับลูกกับจอยไปนานๆ
ครับครับครับได้ครับโอเคแล้ว
เดี๋ยวจริงๆนะคะตั้งแต่นั่งฟังมานะเราอาจจะไม่ได้เจออะไรที่มันแบบฉูดฉาด
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เจออะไรที่แบบโอ้โหตื่นเต้นระทึกขวัญสำหรับคนคู่นี้
ครับ
มันเหมือนการใช้ชีวิตเขาเป็นการใช้ชีวิตแบบปกติธรรมดาธรรมดาแต่ในความธรรมดานั้นมันคือแบบ
ใช่ค่ะ
มันกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในสังคมสมัยนี้นะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเชื่อเถอะค่ะว่าบางทีนะคะความเรียบง่ายอาจจะยากมากกับบางคู่แต่ความเรียบง่ายของเขามันมีเนื้อในของความรัก
อืม
และความรู้สึกดีต่อให้โก้จะบอกว่ามันเป็นหน้าที่ถ้าไม่รักก็ไม่สามารถทำหน้าที่ได้ดีขนาดนี้ค่ะเพราะการดูแลครอบครัวมันมีรายละเอียดของแต่ละครอบครัวที่แตกต่างกันไปแต่ทุกครอบครัวถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของความรัก
อืม
มันจะไม่มีเคล็ดลับไหนดีไปกว่าก็เราทำให้คนที่เรารักมีความสุขไงแค่นี้เอง ค่ะ
ซึ่งจริงๆบางทีพอมานั่งคิดมันก็เป็นเรื่องแปลกนะที่อยู่ดีๆในยุคนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ความเรียบง่ายกลายเป็นเรื่องยาก
ถูกต้อง
จริง
และความเรียบง่ายกลายเป็นของหายากด้วย
ๆใช่ค่ะ
และวันนี้ผมว่าเราได้เห็นตัวอย่างนะฮะว่าที่เราพูดว่าชีวิตมันยากเพราะบางครั้งเราเลือกทำให้มันยากเอง
หรือชีวิตมันซับซ้อนก็
ใช่ ค่ะ
ก็เพราะเราไปทำให้มันซับซ้อนน่ะ
ไปทำ ชีวิตให้มันซับซ้อนใช่
ครับผมแต่ทั้งสองคนผมว่าเขาเลือกที่จะง่าย
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำได้แล้วทำให้เราดูมากว่าสามสิบปีแล้วและนี่คือสิ่งที่เขาทำให้เห็นนะครับแล้ววันนี้ผมว่าอาจจะเป็นครั้งแรกของหลายๆคนที่ได้รู้จักกับทั้งสองคนในแง่มุมแบบนี้ในเก้าอี้ตัวนี้ของ
ค่ะ ค่ะ
Club Friday Show เช่นกันขอบคุณพี่โก้นฤเบศแล้วก็คุณจอยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ฉอดค่ะขอบคุณพี่อ้อย
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับพี่
ค่ะขอบคุณพี่พี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับขอบคุณน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าครับครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริยอดขายอันดับหนึ่ง สามปีซ้อนสัปดาห์หน้าผู้ชายคนนี้ดังพันกรเปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังของเขาที่เก้าอี้ตัวเดียวกันนี้พร้อมกับพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ Club Friday Show เจอกันทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงทางช่องวันนะครับวันนี้เราทั้งห้าคนลาคุณผู้ชมพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมไม่ใช่เป็นคนดีนะพี่แต่ว่าผมทำไปทุกอย่างอ่ะมันเป็นหน้าที่ของเราที่เอาคนคนหนึ่งเข้ามาดำเนินชีวิตด้วย
เข้าใจแล้วว่าทำไมน้องจอยถึงได้บอกว่ามีสามีคนนี้เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก